ตัสสะภะควะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอาระหาโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสาม,มาสัมพุทธา ระสรูชอบได้โดยพระองค์เองนา,มาโมตัสสะพระขะวโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอาระหโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สมาสัมพุทธสาตราสู้ชอบได้โดยพระองค์เองนโมตัสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโต จึงเป็นผู้ไกลาจากกิเลสสามาสัมพุทธาตราสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองโกนสลาธรรมมาทรรทั้งหลายซึ่งไม่มีโทษ ให้ผนเป็นความสุขอาคุสลาธรรมมาทำทั้งหลายซึ่งเป็นไปพร้อมด้วยโทษให้ผนเป็นความทุกข์อาเพยาคตาธรรมมา ทำทั้งหลายซึ่งไม่ได้เป็นกุศลและอกุศลกถาถเมธรรมากุศลาทำทั้งหลายเหล่านาที่เป็นกุศลคือความดีญาติสมิงสมัยนายสมัยได้ ตามาวาจรังคุสลังจิตตังอุปาน,นัางโหติการเกิดขึ้นการตั้งอยู่และการแตกดับของจิตอันเป็นความดีที่ไม่มีโทษให้พ้นเป็นความสุข ซึ่งท่องเที่ยวเกิดอยู่ในการ,รมภูมิมสมณาสสหาคาตังยานาจัมปยตุตังจิตที่เกิดขึ้นกับความยินดีที่เป็นกุศลอันประกอบด้วยปัญญาความรู้เห็นถูกต้องตรงตามความเป็นจริง รูปารามนังวาเครื่องยืดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่สีหรือรูปร่างสันฐานต่างๆสัตธารามมนังวาเครื่องยืดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่เสียงต่างๆ คันธารามนังวาเครื่องยืดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่กลิ่นต่างๆราสารามนังวาเครื่องยืดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่รสต่างๆโพตาพารามนังวา เครื่องยืดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งธรรมารามนังวา่าเครื่องยืดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่การเสเวยอารมณ์ยังยังว่าปนาราภา พรเพราะปรารบอารมณ์ใดใได้เกิดขึ้นแล้วตตาสมิงสมัยเพทยโซติในสมัยนั้นสัมผัสทันเกิดขึ้นจากตาหูจมูกลิ้นกายใจย่อมมีอาเวทเคโหติ และความตั้งมั่นแห่งจิตความไม่คุ้งจานความสงบมีอยู่ในอารมณ์เดียวเย <ะ S 1> วาปนาตาสมิงสมัยเยอีกอย่างหนึ่งในสมัยน,นั้นทำทั้งหลายเหล่าได้ อันเยปิอาธิปตจะสมุป,ปันารูปิโนธรรม,มาแม่อื่นมีอยู่เป็นธรรมที่ไม่มีรูปซึ่งอาศัยการและการเกิดขึ้นอีเมธรรม,มากุศลาทั้ทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นกุศล ปันจากขันธาขันธาคือรูปากขันโทรูคคือร่างกายที่เป็นขันเวทนาขันโทเวทนาคือความรู้สึกที่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ที่เป็นขันสัญญาขันโทสัญญาคือความจำได้หมายรู้ที่เป็นขันสังขารขันโทสังขารคือสภาพที่ปรุงแต่งจิตที่เป็นขันวิญญาณขันโท วิญญาณคือความรู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เป็นขัน,นตถกะตโมรูปขันโทบันดาขันทั้งหมดรูปขันเป็นอย่างไรอย่างกินจิรูปปางรูปคือร่างกายอย่างใดอย่างหนึ่ง อาติตานาคตาปาัจุบานนังที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันอาชะตังวาสภาวะที่เป็นไปภายในสันดานแห่งตน ภาหิตทาวาสภาวะที่เป็นไปภายนอกของตนเป็นของสัตว์อื่นบุคคลอื่นโอราริกังวาสุขุมังวา อยาบก็ตามละเอียดก็ตามที่นั้งวาพระนิตั้งวาเลวก็ตามพระณีตก็ตามยังทุเรวาสันติเกวาอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตาม ตาชางอภิสันยหิตตวาอภิสังคิปตตวาเมื่อ,อายนย่อรวมกันแล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอายังวุตจติรูปขันโทรเรียกว่ารูปคันคือกองแห่งรูปสังคโหอสังคโห การสงเคราะห์และการไม่สงเคราะห์คือสงางไขเตนะสงางไขิตังสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ได้อาสางไขเตนะจางขิตังสิ่งที่สงเคราะห์ได้ เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้สังใคแต่น่าสังใคต่างสิ่งที่สงเคราะห์ได้เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ได้อาสังใคแต่นอาสังใคต่างสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้ สัมปโยโควิปโยโคการอยู่ด้วยกันการพลัดพรากไปสัมปยยตเตนวิปยยตตังการพลัดพรากจากสิ่งที่อยู่ด้วยกันเวิปโยตเตนสัมปุยตัง การอยู่ร่วมกับสิ่งที่พลัดรากไปอาสังคหิหตังจัดเป็นสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้ชาปัญญาติโยเครื่องหมายมีหกอย่างคือคันธปัญญาติ เครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นขันอายตนะปัญญาติเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นอายตนาตุปัญญาติเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นธรรมที่เป็นธาตุทรงตัวอยู่สิบแปดอย่าง สัจจปัญญาเตเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นสัจจะคืออริยส,สัจสีอินทริยปัญญาเตเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นธรรมที่เป็นใหญ่ยี่สิบสองประาปการภุคลาปัญญาเต เครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นบุคคลมีสิทธิ์จำพวกกิตตาวตาปุกลานาปุกคลาปัญญาติถามว่าสิ่งที่เป็นเครื่องหมายของบุคคลมีจำนวนเท่าไรสามายาิวมุตโตอาสามายาเวมุตโต ตอบว่าบุคคลที่มีการพ้นจากสิ่งที่ควรรู้และบุคคลผู้พ้นจากสิ่งที่ไม่ควรรู้อ <โฆ S 2> ุปธรรมโมอากุปธรรมโมบุคคลผู้มีธรรมที่กำเริบได้และบุคคลผู้มีธรรมที่กำเริบไม่ได้ ปาริหานธรรมโมอปาริหานธรรมโมบุคคลผู้มีธรรมที่เสื่อมได้และบุคคลผู้มีธรรมที่เสื่อมไม่ได้เจตนาภาโกอ,อนุรักขนาภาโคบุคคลผู้มีธรรมที่ควรแก่เจตนา และบุคคลผู้มีธรรมที่ควรแก่การรักษาปุถุชนโนโคตรูบุคคลผู้เป็นปุถุชนและบุคคลผู้ย่างลงสู่อริยธรรมในลำดับแห่งธรรมเหล่าได้พยโยปะรโตอภัยโยปะรโต บุคคลผู้เข้าถึงภัยและบุคคลผู้พ้นจากภัยภาภาคมโนอพาภาภาคมโนบุคคลผู้ถึงสิ่งที่ควร และบุคคลผู้ถึงสิ่งที่ไม่ควรนิยตอ,อนิยโตบุคคลผู้เทียงและบุคคลผู้ไม่เทียงปฏิปันโนะเพลทติโตบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อมากและบุคคลผู้ตั้งอยู่ในพร อรหาอารัาตายปฏิปันโนบุคคลผู้เป็นพระอรหันตและบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระอรหันต์ุคโลอุปลาปฏิสาสิกาทปรมาเทนาติ ถามว่าคนหาบุคคลไม่ได้โดยปรมาคือความหมายอันแท้จริงหรืออามันตายโยสาสิกาทโทรปรมาทโทตตาโทสปุโลอตอบว่าถูกแล้วคนหาบุคคลไม่ได้โดยปรมาค คือความหมายอันแท้จริงโอภลาปฏิศาชิกรราถะม a r a นาธิถามว่าปรมาต a คือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่ท่านคนหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยปรมัต a t คือความหมายอันแท้จริงอันนั้นหรือ นาเหวังว่าตาเพอาชานาหินิคังตอบว่าท่านไม่ควรกล่าวอย่างนี้ท่านจงรู้การชำระจนถึงที่สุดก่อนถ้าท่านคนหาบุคคลไม่ได้โดยปรมัตคือความหมายอันแท้จริง ่ันจิปคขโลอุพลาปฏิาสาชิกาทัประมาทเทนะเทนวตตเรวตตเพท่านก็ควรกล่าวด้วยเหตุนั้นว่าปรมาตคือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่เราคนหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยปรมา คือความหมายอันแท้จริงโยสาติกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุผลาปฏิชาติกาตทปรมาเทนาติมิชาดคำตอบของท่านที่ว่าปรมาคือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู เราคนหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยปรมาทิคือโดยความหมายอันแท้จริงอันนั้นจึงผิดเยเกจิกุสลาธรรม,มาทำบางเหล่าที่ไม่มีโทษ ให้ผล <iPhone S 2> เป็นความสุขคือกุศลสาเพเตกุศลามูลาทำเหล่านั้นท้งหมดมีกุศลคือความดีเป็นมูลเยวาปนากุศลามูลาอีกอย่างหนึ่งทำเหล่านั้นก็มีกุศลคือความดีเป็นมูล สัพเพเตธรรมมากุสลาทำเหล่านั้นทั้งหมดก็เป็นกุซลคือความดีเยเกจิกุสลาธรรมมาทำบางเหล่าที่ไม่มีโทษ ให้้นเป็นความสุขคือกุศลัาเเตกุสลาูมเลนะเอกมโมลทาทำทั้งลายเหล่านั้นทั้งหมดก็มีมูลเดียวกับธรรมที่มีกุศลคือความดีเป็นมูลเยวาปนากุสลามมเลนะเอกมูมลา อีกอย่างหนึ่งทำเหล่าใดมีมูลนั้นเดียวกับธรรมที่เป็นกุศลคือความดีสัพเพเตธรรมากุสลาทำเหล่านั้นทั้งหมดก็เป็นกุศลคือความดีเหตุปัจจโย ช่วยอุปการะโดยความเป็นเหตุอารามะนาปัจจโยทำที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นอารมณ์อธิปติปัเจ,จโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นสภาว่าธรรมที่เป็นใหญ่อนันตราปาจโยธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความไม่มีที่สุดสามนันตระปาจโย ทำที่ช่วยอุปการะโดยความที่มีที่สุดเสมอการสาชาตปาจ,จโยทำที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดพร้อมกันอัญญามานยาปาจ,จโยทำที่ช่วยอุปการะการและกัน นิตยปัจ,จโยธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นที่อาศัยอุปนิตยปัจ,จโยธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นที่อาศัยที่มีกำลังอย่างแรงกล้าอุเรชาตปัจ,จโย ทำที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดก่อนปัจฉาชาถปัจจโยทำที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดภายหลังอาเสวณปัจจโยทำที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดซ้ำกันบ่อยครั้งธรมมปัจจโย อุปการะโดยความปรุงแต่งเพื่อให้กิจการต่างๆสำเร็จลง<ม>วิปากปัจจโยทำที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผลของกุศลและอกุศลอาหารปัจจโย ทำที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้นำอาหารสี คือสิ่งที่อุปรธรรมแก่รูปธรรมนามธรรมอินทรียปปจ,จโยทมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนชาณปปจจโยทำที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้แพ่งอารมณ์มคปัจ,จโย ทำที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นหนทางที่จะนำไปสู่สุขติทุกคติและนิพพานสามประยโยชนตปัจจยโยทำที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ประกอบวิปยุนตปัจจโย ทำที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ไม่ประกอบอาทิตปาจ,จโยทมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ยังมีอยู่นาธิตปาจ,จโยทมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ที่ไม่มีเวคตาปาจ,จโย ทำที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ปราศจากไปอาวิคตาปัจจโยทมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ไม่ปราศจากไป